ขอคารวะ ดวงทิพย์ดวงวิญญาณท่านท้าวสุรนรีคุณย่าโม ขอคารวะ ดวงวิญญาณวีรชนผู้กล้าหาญ ที่ได้ต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยแลกด้วยชีวิต ตกลง ผมยังเป็นสสอยู่หรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องครับ หลังจากแรมโบ้อีสานแล้ว พี่น้องจะได้พบกับจตุพรพรหมพันธ์ครับพี่น้องครับ เอาปรบมือต้อนรับไว้ก่อนสำหรับจตุพรพรหมพันธ์ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงใจ ครับโอ้ ตายแล้ว นี่ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับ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  ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 โอ้โหพี่น้องครับผมว่าไม่ต้องมาเป็นแกนนำไม่ต้องมานะครับเป็นนักสู้ไปเป็นนักร้องดีกว่าดูดอกไม้กับพวงมาลัยพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจจากทุกอำเภอนะครับแกนนำทุกอำเภอทั้ง32อำเภอของโคราช ที่ยังให้ความเมตตาให้ความรักต่อแรมโบ้อีสานลูกหลานชาวโคราชคนนี้ พี่น้องครับ ผมขอคารวะต่อดวงวิญญาณของวีรชน ที่ได้ต่อสู้ เอาชีวิตเข้าแลก ขอคารวะต่อดวงวิญญาณของ พี่น้อง โดยเฉพาะ เสแดง อ้วนบัวใหญ่ ลูกหลานคนเราที่ต่อสู้จนเสียชีวิตครับพี่น้องครับ อ้วนบัวใหญ่ เข้าไปช่วยอลิสมันพงเลืองรอง เข้าไปช่วยแรมโบ้อีสานกับแกนนำ ที่โรงแรมเอซีปาร์คจนรอดชีวิตออกมาได้แต่ตัวเองต้องมาถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมที่บัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ซึ่งขณะนี้ ผมก็ทราบข่าวว่าท่านผู้ บังคับการตำรวจภูธรโคราชท่านองอาจผิวเรืองนนท์ก็กำลังเร่งอย่างสุดเหวี่ยงในการที่จะเอาฆาตกร มาดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาฆ่าอ้วนบัวใหญ่พี่น้อง ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย ให้อดใจรอไว้ ว่าอย่างน้อยที่สุด ทางตำรวจโคราช ได้ให้คำมั่นให้ความไว้วางใจกับพี่น้องชาวโคราชว่า อ้วนบัวใหญ่กาดนปช.กาดพวกเราไม่ตายฟรีอย่างแน่นอนพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ ผมขอกราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพว่า เวทีนี้มันเป็นเวทีที่ทางพรรคเพื่อไทย ได้มอบหมายให้กับบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของโคราช ได้จัดเวทีนี้ขึ้นมาร่วมกับพวกเราพี่น้องแกนนำนปชคนเสื้อแดงของโคราชนะครับซึ่งนำไม่ว่าจะเป็นนะครับท่านกำนันอนุวัฒน์ไม่ว่าจะเป็นท่านนะครับอุบลเอื้อศรีและแกนนำทุกอำเภอทั้ง32อำเภอพี่น้องที่รักหลายครับ วันนี้ เราขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบรรดาสสโคราชทุกท่านและแกนนำทุกคนครับพี่น้องครับ นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของชาวโคราช สักครู่นี้ มีนักข่าวมาถามแรมโบ้อีสานว่า รู้สึกยังไง หลังจากที่เขายึดอำนาจ 19 กันยา แล้วแรมโบ้อีสาน เป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย เป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปี โดยไอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้แหละครับพี่น้องครับ ผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีไม่รู้อีโนอีเนอะไรเลยครับพี่น้องครับ หาเสียง ลงพื้นที่ ช่วยเหลือพี่น้องชาวโคราชดูแลพี่น้องประชาชน ทำงานสนองนโยบายของพรรคไทยรักไทย แต่พี่น้องครับ แค่เป็นกรรมการบริหารพรรค มันยุบพรรคโดยข้อหาที่ไม่ได้เรื่อง มันยุบพรรคโดยข้อหาที่มันใส่ร้ายป้ายสี ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคทั้ง111คนแล้วไม่ให้กรรมการบริหารพรรคนั้น เข้าสู่การเมืองไม่ให้ยุ่งเกี่ยวการเมืองใดๆทั้งสิ้น นักข่าวมาถามแรมโบ้รู้สึกยังไง ผมก็ตอบตรงๆผมรู้สึกว่าเกลียดที่สุดไอ้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย แล้วจะให้ผมตอบยังไงล่ะครับ สมัครผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ สมัครอบต.ก็ไม่ได้ จะไปลงคะแนนให้ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ จะไปลงคะแนนให้อบต.หรือสจ.หรือนายกอบจ.อะไรก็ไม่ได้ ลงคะแนนไม่ได้ตัวเองก็เล่นการเมืองไม่ได้แล้วนักข่าวดันมาถามความรู้สึกไอ้แรมโบ้อีสานบอกรู้สึกยังไงก็รู้สึกอยากถีบให้กระเด็นเลยครับพี่น้องครับ ยิ่งมาเล่นงาน เอาเดี๋ยวก็ยุบพรรคไทยรักไทยเสร็จแล้ว ยุบพรรคไทยรักไทยเสร็จแล้วตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยเสร็จเรียบร้อยก็มาตัดสิทธิ์ยุบพรรคพลังประชาชนตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคพลังประชาชนอีก พี่น้องที่รักทั้งหลายครับโดนกันทั่วหน้า โดนกันทั่วหน้า ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารนะครับพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนเสียเรียบร้อยแล้วเสือกมาถอดถอน เพื่อนรักของไอ้แรมโบ้จตุพรพรหมพันธ์อีกพี่น้อง ผมบอก นี่ถ้าอยากจะฟ้องก็ฟ้องแรมโบ้ผมอยากจะเรียกบอกไอ้บ้า มันบ้าจริงๆพี่น้อง บอกว่าจตุพร ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จตุพรขาดคุณสมบัติผมบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่าก็มึงล่ามโซ่จตุพรไว้แล้วจะไปใช้สิทธิ์ได้ยังไงอ่ะ ก็พวกคุณ สั่งล่ามโซ่ สั่งล่ามโซ่ตวนขังจตุพรไว้ในคุก แค่ข้อกล่าวหา ที่จตุพรพรหมพันธ์และเพื่อนฝูงแม้กระทั่งแรมโบ้อีสานก็โดนข้อกล่าวหาเพียงแต่แรมโบ้อีสานมันไหวซองมันหนีเข้าไปต่างประเทศได้ก่อนแค่นั้นเองอะ เพียงแต่แรมโบ้อีสานกะลิสมันได้หลบออกไปก่อน แต่ยังไม่ยอมที่จะเข้าคุกแต่คนอย่างจตุพรพรหมพันธ์ติดเป็นติดไม่หลบไม่หนีแต่ไม่ว่าคนจะติดหรือคนจะหลบมันก็สู้เหมือนกันแต่สิ่งที่คุณกล่าวหาจตุพรและพวกผมนั้น มันเป็นข้อกล่าวหา ที่ยังไม่ได้มีการตัดสินไม่มีการพิพากษาถึงที่สุด จตุพรขอ โอกาสในการไป ลงสมัคร ก็ไปไม่ได้แต่ก็ยังดีว่าสมัครได้เอาไปกอกกันในคุกเลยครับพี่น้องครับ จตุพรขอโอกาสไปลงคะแนน เขาก็ไม่อนุญาตให้ไปลงคะแนนขออนุญาตเรียบร้อยไม่ได้หลบไม่ได้หนีไม่ได้ไปเสียสละไม่ได้สละสิทธิ์ไม่ได้ถูกไม่ได้ไปทำลายสิทธิ์ตัวเองอะไรเลยขอใช้สิทธิ์ตัวเองถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ไม่ให้จตุพรพรหมพันธ์ ไปใช้สิทธิ์ ไม่ปล่อยตัวชั่วคราวให้ไปใช้สิทธิ์พี่น้องที่รักทั้งหลาย แล้วเวลาวันดีคืนดี ไอ้กกต.ชุดนี้แหละ ไอ้ห้ากกต.ชุดนี้แหละ ก็ได้รับรองให้จตุพร เป็นสสคนสุดท้ายครับพี่น้องครับจตุพรก็ได้รับรองเรียบร้อยถูกต้องทุกอย่าง เพราะเจตจำนงของจตุพรนั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมทุกอย่างพี่น้อง บริสุทธิ์ไม่ได้หลบหนีไม่ได้ หลบเลี่ยงอะไรทั้งใดทั้งสิ้นในการเจตจำนงที่จะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง โดยวิถีทางของรัฐธรรมนูญ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ กกต.รับรองให้เป็นสส เป็นมาจะครบปีแล้ว เป็นมาจะครบปีปฏิบัติหน้าที่อย่างดีต่อสู้กับพวกเผด็จการต่อสู้กับฝ่ายค้านต่อสู้กับพรรคแมลงสาบในสภาผู้แทนราษฎร บทบาทของจตุพรพรหมพันธุ์พี่น้องก็เห็น ว่ายืนสดกับฝ่ายทายาทลูกสมุนของอำมาตย์ทั้งหลายในสภาผู้แทนราษฎรอย่างไม่เสียชื่อแกนนำคนเสื้อแดงครับพี่น้องครับไม่เสียชื่อเลย แต่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ กกต.ผมก็ว่าผีบ้า ผีบ้ายังไง ก็รับรองให้จตุพรพรหมพันธุ์เป็นสส รับรองให้จตุพรพรหมพันธุ์มีคุณสมบัติครบถ้วนในการสมัครและก็รับรองให้เป็นสส รับรองทั้งสมัครบัญชีรายชื่อก็เรียบร้อยรับรองทั้ง ให้เป็นสสก็เรียบร้อยถ้ามันไม่มีคุณสมบัติจตุพรไม่มีคุณสมบัติคุณก็ถอนซะตั้งแต่แรกสิ คุณก็ตัดสิทธิ์ตั้งแต่แรกสิ แต่นี่ รับรองเรียบร้อยให้เรียบร้อยทุกอย่าง แต่พอมีคนไปร้อง ให้ถอดถอน ให้ถอดถอนพอมีคนไปร้องเรียนให้ถอดถอนจตุพรขาดคุณสมบัติเพราะไม่ไปใช้สิทธิ์มันรับเรื่องครับพี่น้องครับ มันรับเรื่อง เอานี่มันมาตรฐานอะไรกันมันกี่มาตรฐาน รับรองคุณสมบัติได้ รับรองให้เป็นสสได้เป็นผู้สมัครได้เป็นสสได้แต่พอมีคนไปเรื่องยื่นเรื่องให้ถอดถอนจตุพรกกต.กลับรับเรื่องส่งให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งเรื่องให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนจตุพรนี่มันอะไรกันครับพี่น้องครับ คุณเป็นคนรับรองคุณสมบัติคุณเป็นคนให้รับรองความเป็นสสแต่พอมีคนมายื่นเรื่องร้องเรียนคุณกลับรับเรื่องแล้วมีมติ เห็นสมควรถอดถอนจตุพรส่งให้ประธานสภาส่งให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไอ้นี่มึงเล่นทางกันนี่ไอ้นี่มึงร่วมมือกันนี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทั้งหลาย มันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อคุณวินิจฉัยให้ถูกต้องแล้วตอนหลังมาคุณวินิจฉัยบอกว่าไม่ถูกต้องไอ้นี่มันคุณสองเพศหรือเปล่าผมอยากจะรู้เนี่ย คนประเภทสองเพศหรือเปล่าอย่างนี้ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ถูกผิดเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ผิด ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพี่น้อง มันพูดไม่ออก แต่ผมฟันธง คนอื่นไม่ต้องฟันธง ผมนี่แหละฟันธงเอง กรณียุบพรรค ของไทยรักไทยของพลังประชาชนและถอดถอนจตุพรพรหมพันธ์ของกกต.ผมฟันธงเลยครับ เพราะคุณอภิชาติสุขคานนท์เป็นเพื่อนกับไตรลงส่วนคดีและบัญญัติบรรทัดฐานครับพี่น้องครับ ผมเจอกับตัวผมเองแล้ว ผมเจอกับตัวผมเองแล้ว กรณีการจะยุบพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องจำได้ไหม กรณีที่นายประชัยเลี้ยวไพรัตน์ เจ้าของบริษัท PTI ปูนซีเมนต์ PTI บริจาคเงินนะครับผ่านบริษัทเมสไซอาให้พรรคประชาธิปัตย์258 ล้าน และ การที่กกต.ให้เงินอีก29 ล้าน ไปให้พรรคประชาธิปัตย์ดำเนินกิจการทางการเมือง ประชาธิปัตย์ใช้เงินผิดประเภทและไม่รายงานต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองก็มีการยื่นยุบพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องจำได้ไหมครับจำได้ขอเสียงปรบมือดังๆ ปรากฏว่าพอเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ถูกยื่นไปที่กกต.นะครับเพื่อให้มีการยุบพรรคประชาธิปัตย์เพราะใช้เงินผิดประเภทและไม่รายงานต่อนายทะเบียนพรรคการเมือง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ก็กกต.ชุดนี้แหละ ดองเรื่องทวงเรื่อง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 ไม่หยิบเรื่องคดียุบพรรคประชาธิปัตย์มาพิจารณาครับพี่น้องครับ จนในที่สุด ผมอลิสมันและแกนนำอีกหลายท่านต้องไปที่กกต.ไปทวงถามว่าเมื่อไรพวกคุณเนี่ยจะยื่นเรื่องยุบพรรคประชาธิปัตย์ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียที เมื่อไรคุณจะยื่นพวกผมไม่รู้จะทำยังไงทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกมันก็ดองแล้วดองอีกดองแล้วดองอีกพี่น้องที่รักทั้งหลาย ในที่สุดพวกผมไปทวงถามมันก็ไม่ออกมาพบหลบหนีหมดวิ่งออกรูหมดครับพี่น้องครับไม่ยอมออกมาพูดมาคุยด้วย ทำยังไงพี่น้อง ผมอะไรจะมันคิดอะไรไม่ออกก็เลยเอาลงหีบศพ นะครับเขียนชื่อกกต.เขียนชื่อนายอภิชาติสุขคานนท์นี่แหละ ใส่รูปใส่พวงหรีดแล้วก็ให้พี่น้องไปฉี่รถซะเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ได้ทำการชาปนกิจเผา ชาปนกิจเผาเรียบร้อยที่หน้ากกต.ครับพี่น้องครับทำมาแล้ว